ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบรถบัคนะครับ ผมจะใช้เป็นคันนี้นะครับ R สามสิบสอง นะครับ ผมชอบนะครับ เพราะมันทำบัคแล้วแรงนะครับคันนี้นะครับ ก็จะแรงไหมไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับผม ผมก็เอามาทดลองนะครับคันนี้นะครับ สูตรรถบัคเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้กี่วินะครับ นี่นะครับก็ได้สามวินะครับ เวอร์ชันนี้นะครับรถบัคแรงขึ้นนะครับผมวิ่งได้สามวิเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ จี จี นะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปดันโลให้ดูครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะวิ่งยังไงนะครับ วิ่งได้เท่าไหร่นะครับ มันก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ถอนเกียร์คืนนะครับ แรงมากนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองวิ่งแบบไม่เร่งความเร็วคลิปให้ดูนะครับ เป็นความเร็วปกตินะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ ผมก็ถอนเกียร์คืนนะครับ ไม่งั้นมันแรงเกินนะครับ แรงจริงนะครับคันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนวิ่งด้วยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวิ่งกับ เอฟ วัน รอบนึงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะต่อให้เขาไปก่อนนะครับ เขาก็ออกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อให้เขาไปต่อนะครับ ไปแล้วนะครับผม วิ่งได้ขึ้น สองพัน สามพัน เลยนะครับ แต่ผมถอนเกียร์กลับคืนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่นะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับผม สูตรเดี๋ยวผมก็จะมาแจกทีหลังนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ